อร่อยมาก กุ้งที่ได้ครับ กุ้งล้วนๆนะครับ ดูครับเนี่ย เยอะไหมครับ กุ้งนะครับ กุ้ง ดูครับ โห ดูครับ ผมบอกให้เลยว่ากุ้งเข้าเยอะมาก ดูครับ ทั้งกุ้งทั้งปลา กุ้งล้วนๆ ดูครับ หักเลยครับ ดูครับเนี่ย อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ4 กิโลเกือบ5 กิโล เยอะมากนะครับ สินค้ามีสต็อกหน้าร้านนะครับ สามารถสั่งกันได้นะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็นี้เป็นที่ดักนะครับ ที่ดักสามารถสั่งกันได้นะครับ ที่ดักนี้ผมจะทำตามออเดอร์นะครับ อันนี้ของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจะส่งให้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆออเดอร์มากนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการจัดส่งให้นะครับที่ดักก็มีขายนะครับเหยื่อก็มีจำหน่ายให้นะครับ สามารถสั่งกันได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ พร้อมที่ดักช่องทางเข้าสวยๆเอาไปดักที่ไหนถ้ามีตัวรับรองได้ชัวร์ 100% ครับ ผมการันตีให้เลยครับ สั่งกันได้นะครับอุดหนุนกันได้นะครับผม ติดตามนะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับเรารับสินค้ากันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสูตรเหยื่อหมักตัวใหม่ให้ดูนะครับ ว่าสูตรเหยื่อหมักตัวใหม่ตัวนี้ ที่ผมทำขึ้นมาใหม่เนี่ย จะดักกุ้งดักปลาซิวเข้าดีประมาณไหนเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ ครั้งที่แล้วผมลองสูตรเหยื่อหอมให้ดูนะครับ ได้3 กิโลนะครับเอาไปขายได้ประมาณ600นะครับแล้วก็รอบนี้ผมมาลองสูตรเหยื่อหมักให้ดูนะครับห่อละ50 บาทนะครับ สนใจสามารถสั่งกันได้นะครับ ผ่านเพจผมนะครับ หากินถิ่นบ้านเราหรือว่าผ่าน Shopee ผ่าน Lazada ก็ได้ครับสามารถสั่งกันได้ครับ50 บาทเท่านั้นเดี๋ยวผมจะผสมให้ดูนะครับ อันนี้วิธีผสมง่ายๆครับก็เราก็สามารถแกะได้เลยครับด้านข้างพวกนี้ครับ มันจะมีเนี่ยครับ อันนี้สูตรยาหมักตัวใหม่นะครับ มันจะมีรอยขาดอยู่ด้านข้างเนี่ยครับ ไปถึงก็เนี่ยครับฉีกแบบนี้ครับ แล้วก็ผสมน้ำครับ วิธีผสมเหยื่อง่ายๆครับ จากนั้นนี่น้ำในสระนะครับ ผมไปเอามาเมื่อกี้ จากนั้นนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปครับ ใส่ให้มันพอปั้นเป็นก้อนได้ครับ ผมมาติดเที่ยงอีกแล้วนะครับวันนี้ ติดเที่ยงแล้วครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ให้มันพอปั้นเป็นก้อนได้ ใส่สักนิดครับ ไม่ถึงครับ ได้แล้วครับเนี่ยประมาณนี้ เราก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้ประมาณนี้ครับ นะครับเวลาปั้นเป็นก้อนก็ปั้นเป็นก้อนลักษณะนี้นะครับ เนี่ยก้อนขนาด เล็กกว่าข้อมือนิดนึงครับขนาดข้อมือเนี่ยครับข้อมือแนวตรงนะครับไม่ใช่แนวนอนนะ ใหญ่กว่าไข่ไก่นิดนึงอะครับ แล้วก็ไปห่อตาข่าย ใส่หินหนึ่งลูกนะครับถ้าดักนานนะถ้าดักประมาณ 3-4 ชั่วโมงไม่ต้องครับแต่ถ้าดักข้ามคืนเนี่ยใส่หินลงไปแล้วก็เอาไปใส่ในตาข่ายโอเคนะครับเดี๋ยวผมมาลองดักให้ดูนะครับ12อันนะครับเดี๋ยวเราคอยชมผลงานกันนะครับว่าเหยื่อสูตรหมักตัวใหม่จะได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผมวันนี้ผมพาเครื่องปรุงมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะดักไว้ใกล้ๆผมสักหนึ่งอันนะ แล้วก็เดี๋ยวอันที่ว่ามันหักนะครับเดี๋ยวผมจะซ่อมแล้วก็ไปดักไว้ใกล้ๆผม เดี๋ยวผมจะทำกุ้งเต้นให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม เหยื่อสูตรหมักตัวใหม่นะครับ กลิ่นใช้ได้เลยครับ หัก2อันนะครับ ซี่ลวดหัก2อันครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับ เป็นพวกครีมนะครับ แล้วก็ลวดนะครับ เดี๋ยวผมซ่อมให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมใช้เวลากี่นาทีในการซ่อม สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ ดูชัดๆนะครับ ดูกันดีๆนะครับอันนี้คือหักปกติเลยครับหักเห็นไหมมันไม่สามารถขยับขึ้นข้างบนได้คุณกางร่มแบบนี้นะครับ คุณกางแบบนี้นะครับแล้วคุณดึงอันนี้นะครับคุณปลดอันนี้ก่อน ปลดให้มันลงมาแบบนี้แล้วคุณดึงอันนี้ลงมาข้างล่างนะครับ ดึงแบบนี้นะครับเห็นไหม จากนั้นคุณก็ปลดจุกอันนี้ออกนะครับ ปลดออกครับ ปลดออกเสร็จปั๊บ คุณฉีกอันนี้เลยครับ ตาขาดอันนี้และอันนี้คุณไว้ข้างบนนะครับอย่าให้มันลงข้างล่างนะแล้วคุณก็เขย่าแบบนี้ครับ จากนั้นคุณก็เอาซี่ลวดนะครับขึ้นมาไว้บนผ้านะครับ เอาซี่ลวดเนี่ย ขึ้นมาไว้บนผ้าให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ แล้วคุณก็ไปตัดลวดครับ ตัดลวดประมาณนิดเดียวครับไม่ต้องยาวประมาณ คืบเล็กๆครับ เปลืองลวดครับถ้าตัดยาว <laughs> จากนั้นนะครับ คุณเอาเชือก นี้นะครับ คุณระวังเชือกนี้ให้ดีนะครับมันอยู่ด้านในแบบนี้นะครับคุณร้อยซี่ลวดอันหนึ่งก่อน คุณงอลวดแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ปลายสุดมันคุณพับแบบนี้นะ ปลายสุดมันอย่าให้ซี่ลวดมันออกไปได้แล้วคุณก็ดัดให้มันโค้งแบบนี้ คุณร้อยหนึ่งอันก่อน ร้อยเสร็จปุ๊บ เนี่ยแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วคุณก็เอาเชือกนะมาไว้บนลวดที่คุณจะร้อย <laughs> โอ้ร้อนครับ คุณเอาลวดเอาเชือกเนี่ยมาไว้บนลวดที่ว่าคุณร้อยเสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับและคุณก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ตามซี่ของมันนะครับอย่าสลับซี่นะ ตามซี่ของมันเลยครับ ถ้าไล่สลับซี่นี่เรียบร้อยแล้วครับ ไล่ไปแบบนี้นะครับ ดูนะครับว่ากี่นาทีนะครับคลิปนี้ผมไม่ตัดนะครับ ผมไม่ดูเลยว่าผมใช้เวลาในการซ่อม ต่อหนึ่งงานกี่นาทีนะครับผมเลยเตรียมอุปกรณ์มาเพราะ อันนี้คือด้านบนขาดนะครับที่ลวดขาดด้านบนนะแล้วคุณก็ขยับนะครับ ขยับเข้ามาด้านในนะครับ ขยับ ตัวก้านร่มเนี่ยครับที่คุณร้อยเสร็จแล้วเข้ามาอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ คุณเอาจุกเนี่ยครับ จุกที่เป็นจุกตัว คุณระวังอย่าให้เชือกมันอยู่นะให้เชือกอยู่ด้านในนะครับ คุณเอาจุกนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย จุกที่ร้อยนะครับ คุณก็มาใส่ตามซี่ลวดได้เลยครับ ทีละหนึ่งซี่หนึ่งซี่หนึ่งซี่นะครับหลุดไปแล้วครับหนึ่งอัน สาธิตเลยเขินครับ <laughs> ถ้าทำไม่สาธิตนี่ไม่เขินครับ แต่ถ้าสาธิตนี่เขินครับ มือไม้สั่นครับ <laughs> นี่ถ้าไม่สาธิตนี่ น่าจะเสร็จแล้วอะครับ แล้วคุณก็ใส่ให้ตรงซี่มันนะครับ เห็นไหมแบบนี้นะครับ ใส่ให้ตรงซี่มันเลยครับ ทีละซี่ทีละซี่นะครับ ตามล็อกของมันเลยครับเนี่ย คุณก็ใส่ไปเรื่อยๆจนครบ8ซี่อะครับ พอครบ8ซี่เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ แบบเนี้ย คุณเอาเนี่ยครับครีมเนี่ยครับ ม้วนเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย เสร็จแล้วครับแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้มัน ไม่ตรงล็อกอยู่อันหนึ่งครับ <laughs> เนี่ยครับตรงแล้ว คุณก็ม้วนแบบนี้ได้เลยครับ พอคุณม้วนเสร็จคุณตัดเลยนะครับ ตัดแล้วเอาครีมเนี่ยครับ ดันลวดนิดหนึ่งเสร็จแล้วครับ แค่นี้แหละครับ คุณก็ดึง ตัวตาข่ายขึ้นมาได้เลย กี่นาทีครับ <laughs> จากนั้นนะครับ พันกันมั่วหมดแล้วครับ <laughs> จากนั้นก็เอาอันนี้ขึ้นมาแต่ว่าย้ายปิดรูมานะครับ เดี๋ยวดึงตัวตา <laughs> ดึงตัวคาข่ายขึ้นไม่ได้ ก็จุกเนี้ยครับไว้ด้านเบิร์นครับ ปกติได้เลยครับ ก็ม้วนครับ แค่นี้คุณก็เสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ อันนี้ผมดัก <laughs> เหลือ2อันนี้แหละครับ มันหัก โอเคครับผม เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับติดตามครับผม มืดมาแล้วครับ มืดมากครับ น่าจะตกอีกครับผมนั่งตกปลาอยู่นะครับ ใช้เหยื่อของผมนี่แหละครับ แต่ว่า ลูกปลาเล็กเยอะครับตอดหมด เดี๋ยวผมจะไปยกตรงนี้ผมดักกุ้งไว้อันหนึ่งนะครับ ผมอยากกินกุ้งเต้นครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะทานกับน้ำลำไยนะครับ พอดีวันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรมา ผมดักอันที่หักครับเนี่ยผมดักไว้ตรงนี้ครับใกล้ๆเดี๋ยวผมจะไปยกมาดูนะครับ ว่าได้ทีทำกุ้งเต้นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ บรรยากาศดีไหมครับ นี่แหละครับน้ำลำไยอยู่ในกระติกนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นขวดนะครับ <laughs> โอเคครับผม พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ ตกแล้วเห็นไหมครับ มืดมาเลยครับ ตกแล้วครับ ผมนั่งตกได้แค่ตัวเดียว เดี๋ยวผมจะไปดู ที่ดักกุ้งตรงนี้ เดี๋ยวเอามาทำกุ้งเต้นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้กุ้งเยอะไหม ที่ดักอันนี้มันหักครับ มันไม่สมประกอบ ครับ เดี๋ยวผมจะทำกุ้งเต้นนะครับ อันนี้ทานคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำทานตรงนี้เลยนะครับ เอากันแบบสดๆครับ ลากมากินในน้ำครับ <laughs> ผมจะล้างประมาณ2น้ำนะครับ หากับแกล้มอยู่ครับ <laughs> นี่แหละครับ ผมทำอาหารจำหน่ายนี้ไม่ใช่ว่าผมจะจำหน่ายแค่อาหารอย่างเดียวนะครับ ผมมาลองให้ดูด้วยแล้วก็นะครับคลิปผมก็ประมาณนี้แหละครับ สนุกสนาน ไม่ได้ว่าเน้นขายอาหารอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมต้องการทำคลิปแบบให้สนุกสนานครับ แล้วก็ ผ่อนคลายครับ เยอะไหมครับ วันนี้ผมพาผักมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมหันหน้าฝั่งนี้ดีกว่านะไหมครับแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวนั่งไงเนี่ยถึงน้ำนะครับ เปียกหมดอ่ะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันนะครับ นี่ครับ ผักนะครับ วันนี้มีพริกสดด้วยนะครับ ผมหั่นมาอย่างดีครับรอบนี้ อย่าลืมนะครับ ไปดักกุ้งนะครับ เห็นไหม ผมดักอันนี้หลังสุดแล้วครับ แป๊บเดียวเมื่อกี้ อันนี้มันไม่สมประกอบเท่าไหร่ครับ ตาข่ายมัน ชำรุดครับ ผมก็เลยดักไว้เล่นๆ ที่แรกดักกะว่าจะเอาไว้ทำเหยื่อตกปลาครับ <laughs> ไม่ต้องแล้วครับเนี่ย ได้แล้วครับ กุ้งเต้น น่าจะแน่แนว เห็นไหมครับเนี่ย ผักรอบนี้ ดูครับ หอมมาก เตรียมพร้อมเสมอครับ ดูมะนาวครับ มะนาวแช่เย็นมาเลยนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ ประมาณนี้ครับ พริกป่นนะครับ รอบนี้ผมพาพริกสดมาด้วยไหมครับ ผมใส่ พริกสดนะครับพริกป่นพริกป่น พริกป่นอันนี้เหลือก็ไปทำข้างหลังอีกครับ ติดรถไว้แล้วครับ <laughs> แล้วก็ อันนี้น้ำตาลกับผงชูรสนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไว้ น้ำตาลใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ โอ้หลุดมือแล้วครับ <laughs> แล้วก็ <laughs> ผงนัวครับ ใส่เยอะแซ่บเยอะครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> ไม่ใช่ครับ ใส่พอดีพอดี อันนี้ไว้ทำข้างหลังอีกนะครับ ดูครับนี่ วันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรมาด้วยแหละครับ มาทำคลิปดักเหยื่อสูตรหมักให้ดูนะครับ ถ้าว่าเข้าเยอะอุดหนุนกันได้นะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ น้ำปลานี่อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเค็มครับ หลังสุดนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังสุด นี่ครับ หลังสุด น้ำลายแตกเลยครับ <laughs> ผมเป็นคนชอบใส่มะนาวพวกนี้ ดูนะครับ ดูนะครับ กุ้งเต้นนะครับ ดูครับ เต้นไหมครับ เต้นไหมครับ ดูครับ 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 ดูนะครับ ดูครับเนี่ย รอบนี้ทานแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่จานนะ โอ้โห ดูครับ เห็นแล้วน้ำลาย ยำกุ้งเต้น <laughs> กินกับน้ำลำไย น้ำลำไย <laughs> เห็นไหมครับ น่าทานไหมครับ ผมจะทานแล้วนะครับ ดูครับเต้นออกมาเลยเนี่ย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะครับ ปรุงครั้งเดียวนี่ก็คือ อร่อยเลยครับ อร่อยมาก ทานด้วยกันไหมครับ อร่อยจริงๆครับ กุ้งมันจะหวาน ลืมมาผักมานะครับ พวกถั่ว ถั่วพลูถั่วอะไรพวกนี้ครับ นี่แหละครับ มาที่สระก็ประมาณนี้ก็ มีความสุขแล้วครับ สังคมในเมือง วุ่นวายครับ ผมชอบอยู่ประมาณนี้แหละครับ เข้าดีนะครับเดี๋ยว ดักแป๊บเดียว แล้วทำกุ้งเต้นอะไรเห็นไหม อันนี้ถ้าทานจริงๆประมาณ3 คนนะครับ กินข้าวเหนียวกินกับพวกนี้ครับ เยอะมากครับผม ฟินเวอร์ แก้ใบนุ่หายแล้วนะครับ <laughs> นี่อีกใบหนึ่งครับ กินกับน้ำลำไย ชื่นใจ คุณคิดว่าหมดไหมครับเนี่ย <laughs> หมดครับรอบนี้ หิวครับ จะมีอะไรสุดยอดไปกว่านี้แล้วครับดู อร่อยมาก ครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานที่ดักกุ้งกันนะครับ นี่ขนาดผมดักแค่แป๊บเดียวยังเข้าเยอะอุดหนุนกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถสั่งกันได้ ตัวนี้น่าจะใช้ได้ครับ <laughs> กุ้งเต้นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกุ้งกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมตกเล่นๆครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานอันแรกกันนะครับ เมื่อกี้ผมใช้เหยื่อกุ้งเต้นตกปลาเป็นยังไงบ้างครับ ติดดีนะครับ ปลาทับทิม <laughs> สงสัยคนจะชอบกุ้งเต้นครับ กุ้งล้วนๆครับ ดูครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ถือว่า โอเคเลยแหละครับ กุ้งนะครับ กุ้ง เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูอันนี้เข้านะครับ ดูครับ หอยนะครับหอยนะครับ <laughs> ล้อเล่นกับกุ้งกับกุ้งกุ้ง หอยนี่ปล่อยครับ หอยปล่อยครับ เดี๋ยวดูกุ้งที่ได้ครับ กุ้งล้วนๆนะครับ เห็นไหมครับ เยี่ยมครับ อุดหนุนกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปกันนะครับเหยื่อสูตรหมักตัวใหม่นะครับ เยี่ยมไหมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปกันนะครับ เข้าเต็มเลยครับ ดูครับเนี่ย เยี่ยมไหมครับ ดูครับ เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับอุดหนุนกันได้นะครับ กุ้งล้วนๆเป็นไงครับเข้าดีไหม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูอันนี้เข้าครับ หอยนะครับ <laughs> กุ้งครับกุ้งดูครับ โห กุ้งเข้าเต็มเลยครับหอยสีเหลืองแบบนี้เอาไหมครับเนี่ยปกติ หอยโข่ง ผมปล่อยครับแต่ว่า <laughs> เข้าเต็มเลยครับกุ้ง โอเคครับผม กุ้งนะครับ กุ้งล้วนๆเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มาดักนานแล้วนะครับ โอ้โห ดูครับ <laughs> ตรงนี้ผมไม่ได้มาดักนานมาก แต่มีรอยอยู่นะครับ มีรอยเขาดักอยู่ แต่ดูปลาที่ได้ ดูกุ้งที่ได้ครับ ไม่ใช่ปลาครับ ดูครับ <laughs> เยอะไหมครับ เยอะมากนะครับ <laughs> เห็นไหมครับเนี่ย ผมบอกให้เลยว่ากุ้งเข้าเยอะมาก ดูครับ <laughs> เดี๋ยวหอยทิ้งก่อนครับ ปล่อยหอยก่อนนะครับ เดี๋ยวปลากระดีนี้ เอาไปให้ลุงแกนะครับ เข้าเยอะมาก ดูครับ <laughs> กุ้งล้วนๆนะครับดู เยอะไหมครับ เหยื่อสูตรหมักตัวใหม่ เข้าดีครับเหยื่อสูตรหมักตัวใหม่เข้าดีมากนะครับ ดูครับ กุ้งล้วนๆครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ตรงนี้ดักปากท่อเลยครับ ก็เข้าเยอะอยู่ครับ เห็นไหมครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ค่ะถึงทำให้เขาเร็วว่าข้าวดีนะ ปลาทับทิม อันนี้ได้ปลาด้วยนะครับ2ตัวนะครับ ได้กุ้งเต็มเลยครับ ดูครับ ทั้งกุ้งทั้งปลา ปลาทับทิมด้วยนะครับ2ตัวนะ หอย3ตัวครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เข้าเยอะนะครับในแต่ละอันพวกนี้ สั่งกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับล้มแล้วครับผม อันนี้เข้าเต็มเลยครับ หอยนะครับ ดูครับ กุ้งเข้าเต็มเลยครับ หอยที่นี่ตัวสีเหลืองนะครับ หอยเนี้ยไปเลี้ยงได้นะครับปกติ เอาไปเลี้ยง แถวฝั่งอีสานไหมครับเขาขายราคาแพงนะครับปกติ ดูครับ เยอะไหมครับกุ้งล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เข้าเต็มเลยครับ เข้าเยอะครับ ดูครับ หอยเยอะครับช่วงนี้ ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับดู ข้อมือครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ดูกุ้งที่ได้ครับ เยอะไหมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ตัวนี้เข้าครับ อันนี้เข้าเต็มเลยครับผม กุ้งนะครับดู <laughs> ทุกอันเข้าเยอะครับ ดูครับ กุ้งล้วนๆ เยอะไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูครับ นี่ขนาดผมมาดักติดเที่ยงแล้วนะครับ นี่ถ้าดักตั้งแต่ตอนเช้านี้ เละอะครับเละอะครับ ดูครับ หักเลยครับหักเลยครับ เขย่าจนที่ดักหักเลย <laughs> ดูครับแต่ละอันเนี่ย เยอะไหม <laughs> เยอะมากนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูครับ เดี๋ยวหอยออกก่อน ดูกุ้งที่ได้ครับ <laughs> เยอะมากครับ อยากได้กุ้งเยอะแบบนี้ลองสั่งไปใช้กันดูนะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพสูตรหมักนะครับ รอบนี้รอบที่แล้วสูตรหอมก็เข้าดีครับ เยอะไหมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ วันนี้เข้าครับ เข้าเต็มเลยครับกุ้ง ดูครับ <laughs> กุ้งล้วนๆนะครับ เยอะมากครับ เข้าแต่ละอันนี้3 ขีดครึ่งกิโลอะครับดู <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปดูผลงานรวมกันนะครับ ว่าจะได้สักประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ อันนี้คือผลงานที่ผมได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับ เยอะไหมครับ เยอะมากนะครับ เหยื่อสูตรหมักตัวใหม่นะครับ ลองสั่งไปใช้กันดูนะครับ นี่ผมมาลองให้ดูแล้วนะครับ ว่าเหยื่อสูตรหมัก ครั้งที่แล้วผมมาลองเหยื่อสูตรหอมให้ดูนะครับ ครั้งนี้ผมมาลองเหยื่อสูตรหมักให้ดูนะครับ เข้าแต่ละอันเห็นไหมครับ เยอะไหมครับ ลองสั่งไปใช้กันดูนะครับ ช่องทางในการสั่งซื้อสามารถสั่งผ่านเพจผมก็ได้ครับ หากินถิ่นบ้านเรานะครับ Sky Fishing ห่อละ50 บาทนะครับ1-4 ห่อค่าส่ง 45 บาท 5 ห่อขึ้นไปส่งฟรีนะครับ ผมจัดโปรอยู่นะ แล้วก็อีก 2 ช่องทางสามารถสั่งผ่าน Shopee ครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพครับห่อละ 50 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผ่าน Lazada ครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพเหมือนกันครับห่อละ 50 บาทเหมือนกันครับถ้าเกินจากนั้นไม่ใช่ของผมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับ ทำอาหารเป็นเมนูอะไรนะครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ กุ้งเต้นอร่อยไหมครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไปเทที่บ้านนะครับ กุ้งนี้นะครับ ใส่กะละมังที่บ้านนะครับ ค่อยไปดูผลงานกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ติด เย็นแล้วครับ ผมสั่งอาหารไว้เดี๋ยวผมจะไป ผสมอาหาร เดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม จะกลับบ้านเมื่อกี้ลืมครับ ลืมให้ดูว่าได้ปลากี่ตัว อันนี้ปลาเมื่อกี้ที่ติด ตาข่ายนะครับ อันนี้ผมให้น้องเขาครับ เดี๋ยว ก็ได้เยอะนะครับ ไม่ได้น้อยนะครับ ดูครับนี่ <laughs> นี่ถ้าเอาไปแกงได้แกงหนึ่งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยไปดู กุ้งที่บ้านกันนะครับติดตามนะครับ เยอะไหมครับ ปลาผมให้น้องเขาแล้วนะครับเนี่ยสุดหล่อครับสุดหล่อ โอเคครับผม กลับบ้านก่อนนะครับ ไปเอาเหยื่อที่ว่าสั่งไว้ไปเอาอาหารลูกปลาดุกอาหารลูกปลาดุกขึ้นราคาทุกอย่างครับของตอนนี้ แต่อาหารผมยังเท่าเดิมนะครับอุดหนุนกันได้นะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ผมต้องรีบกลับบ้านก่อน เพราะว่าผมสั่งตัวรำกับอาหารลูกปลาดุกไว้ครับ แล้วก็ กุ้งยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับ โอเคครับผมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ติดตามนะครับ อันนี้คือผลงานที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับ4กิโลเกือบ5กิโล เยอะมากนะครับ กุ้งทั้งนั้นนะครับ สนใจสั่งกันได้นะครับเหยื่อสูตรหมักนะครับข้าวดีมาก โอเคนะครับ ติดค่ำนะครับวันนี้ ติดตามนะครับ